สวัสดีครับ สุขุทุกคน มื้อนี้ผมนายกระเด็นมาแล้วครับ คนมักเลาะ มื้อนี้มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ได้เนื้อมา สิซอยจุกับก้อย นี่ครับเนื้องามๆ แดงๆองตองเลยแต่เขียงใหม่ๆเลย มื้อนี้ก้อยแท้ครับมื้อนั้นได้ เนื้อบ่สดก็เลยได้ลาบสุกมื้อนี้ก้อย เราต้องหั่นบางๆซอยจุ ได้ฮอดตับ นี่ครับตับ
ตับสด
งามๆเลยตับสดๆอันนี้
ก็อยากต่อมือถือต้องเอาดี
อันนี้ก็เอิ้นว่าคันแท่หน้า อันนี้เพียครับเพียเพีย บีก็ได้มาบีก็ได้ เนี่ยงามงามหมดนี่ซึ่งบี บีจะเคียง อันนี้ก็คือเลือดเลือดสดๆครับ คุณลุงคนว่าบ่ต้องหาไก่ดอกอยู่ใกล้ๆก็มีดอกเลียดว่าซั่นว่า ว่ามื้อนี้ได้ได้นะครับครบ เดี๋ยวสิหั่นบางๆซอยจุนี่ครับ ครับนี่ครับซอยบางๆเลยครับนี่ซอยเนื้อโอ้ยเนื้องามอีหลีขาดอย่างเดียวครับบ่มีเสือห้องให้มันแต่ว่าได้เนื้อแดงงามอีหลีครับซอย ซอยบางๆผู้มัก จุกะจุ ผู้มักจุกะจุครับ ผู้มัก ก้อยกะก้อยทันแล้วมื้อนี้โอ้ได้เนื้องามอีหลี
บอกขี่รถมอไซค์ไปยังมาได้
วันนี้เฮ็ดข้าวเที่ยงสู่พี่สู่น้องอยู่ที่ทำงานครับหม่องเก่าแล้วครับอยู่บ้านน้อยอยู่ที่ทำงาน วันนี้ได้เนื้อสดๆงามๆหัวตะขามั้งนี่เบิ่งเนี่ยดิ้นดึบๆอยู่นี่ โอ้เนี่ยงามแท้ ผู้ลางคนก็มักฟัก ฟักมันผู้ลางคนก็ว่าโอ้ยจะฟักแล้วมันแหย่มัน มันบ่แหย่หรอกครับมันอยู่ที่คนมัก อันนี้เดี๋ยวที่เทิงซอยจุ เทิงเฮ็ดควายน้อยเจียกต้ม สู่พี่สู่น้องกินครับ นี่กำลังช่วงนี้กำลังซอยอยู่ เนี่ยประมาณโลนึงนี่แหละ เบิ่งเบิ่งแล้ว โอ้ได้อยู่เว้ยเสือได้เสือมาหน่อยนึง
ไม่เห็น
ได้เสือมาหน่อยนึงอยู่เอาสิสิจุเสือ หุ่นเนื้องามขึ้นยังครับนี่แดงจริงคือเนื้อยังดิ้นดึกๆอยู่โอ้ งาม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  ซอยจุ
ได้ไป
นี่เนื้อเสือครับเสือครับบ่แม่นเสือนะครับเนื้อติดมัน อันนี้น้ำจิ้มซอยจุกันแล้วล่ะครับน้ำจิ้มซอยจุกันแล้วแล้ว เนี่ยซอยใส่จานไว้เรียบร้อยแล้วครับเตรียมพร้อมที่จุ นะครับ เสียงไข่แขกหลายๆมือนี่ ไข่แขกมายามเฮียน มานี่กำลังแซ่แซ่เลือดไว้แซ่เลือดไว้
อันกินได้บ่เนี่ย
ชิมเลยครับกินได้เลยครับ อันนี้แซ่เลือดแซ่เลือดไปจังหน่อย
แถวห้างๆก็กินได้มั้ย
เออแซ่ข้างก็กินได้ไปสันพันวาจะล่าว่า อันนี้ซอยจุครับ
เทียบใส่แว่น
เดี๋ยวผ้ามันเย็นก่อนครับ
อันนี้เดี๋ยวเอาวะน่ะแนวกินน่ะ ย่างกับ
นี่กำลังเฮ็ดก้อยไปนำกันกับก้อยใส่เลือดใส่เพี้ยพร้อมแล้วไม่ต้องสิปรุง
เอาแก้ว
ใส่ข้าวคั่วพริกลงไปครับ พริกใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วครับ
อีสอมันยึดแล้ว มากแม่งขี้นาคเขาว่ามันแม่งขี้นาคเด้อ
ทั้งในครัวก็กำลังโจกตากันอยู่ครับ ใส่ข้าวคั่วแล้วครับเนี่ยก็ คนเนี่ยเบิ่งครับ
มันถึงห้องรวยมันมันขึ้นแล้วนะจากแปดร้อยให้แปดร้อยห้า คือหวยที่พวกหวย ห้องแดงยังอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบ
ชิมก่อนว่ามันแซ่บบ่
มันปรับเมื่อคืนนี่มันให้แปดร้อยห้าสิบ
อืม
แมว มันให้เก้าร้อย
แมว
กี่ตะกี้มันให้แปดร้อยบอมันให้ที่ร้อยห้าสิบแต่นี้มันให้แปดร้อย ตาม
ขวดบีเมื่อวานไปใช่เนาะขวดบีเมื่อวานเบิดแล้วสิใช้แตะขวด
เขาเลยมานั่งเบิ่งเลข มันมาพี่บ่าเอาดิเอาเอามันติดต่อเขาได้จิ้มไว้เลยเนี่ย
เลขเลขเลขหลักหน่วย เรียงกันอยู่สามเทื่อ สี่ หนึ่งสี่หก
เขาบอกแล้วว่าที่มันจะปิดท้ายน่ะแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดน่ะที่ไปติดมันออกหกเก้าหก เก้าห้าเก้ามันออกกลับไปกลับมาอยู่หกตัวเดียวอยู่สามรอบ
แมว
ไม่ปอกประตูเพิ่นมันได้กิน
อ่าผู้ใดจะมาประครัวไปครัวได้บัดนี้
นั่น
ยังอยู่ถุงนึง
ให้พี่ออน
แล้วแล้วครับแล้วแล้วครับ
เชิญพี่ออนเชิญพี่หาเชิญหมดละ
ก้อย ก้อย เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ
เชิญ
ซอยจุมื้อนี้ซอยจุกับก้อยเนี่ย
หลาย
เดี๋ยวละครับซอยจุกับซอยเนี่ยอันนี้แจ่วบีครับ แจ่วบีขมๆ
เจ้าจะกินกับป้าจะบีเจ้าเจ้า
ครับครับ ได้แนวกินกับก้อยแล้วครับนี่คือบักลิ้นฟ้าหรือว่าทางบ้านเขาเอิ้นบักลิ้นไหม้ทางนักมองบักลิ้นฟ้าอันนี้บักลิ้นไหม้ เผาไฟเรียบร้อยครับ เดี๋ยวสิหั่น เผาไฟเรียบร้อยสวยๆผู้ทุกคนก็เอาไปก้อยครับก้อยก็คือใส่ข้าวคั่วแต่ว่ามื้อนี้ มื้อนี้สิเอาเอามากินกับก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อนี่ครับบักลิ้นฟ้าเผาไฟ ผู้ละคนก็มากินสดๆเลยผู้ละคนก็ว่ามันขม เผาไฟแล้วมันหอม นี่ครับแนวกินกับก้อย ครับบักลิ้นฟ้าเผาไฟ อันนี้ก็สิได้หั่นได้ครับมัน ก็สิได้หั่น บางๆ อันนี้หัวหน้าใหญ่เพิ่นมาซอยจุมาซอยจุโอ
จุเด้อ อือ้หือสุดยอดสุดยอด
เป็นไรครับ เนี่ยครับเนี่ยซอยจุนี่
อืมอืม จุจุ
อันนี้จุ อันนี้ก้อยครับอันนี้ก้อยครับ อันนี้แจ่วบีไม่ได้ตลกบริโภคอันนี้เป็นวิธีครับบริโภคของตลก
มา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 เอาน้ำกัน ครับ บ่เป็นอย่างไรครับกินก้อยซื่อๆบ่ต้องมีแนวแก้มบ่ต้องมีหยังบ่ต้องมีน้ำอมฤตอมฤต
งานครับ
เพราะว่าเขากินเขาปลอดเขาปลอดเขาปลอด
โอ้เสือ
เขาสลองนโยบายครับ
มาครับนี่กินจุมันต้องกินจังสี่ข้าวเหนียวคุย ข้าวเหนียวคุยครับข้าวเหนียวคุย ข้าวเหนียวคุย ตอนใหญ่ๆจำแจ่วบีนี่ปึ๊บนั่น
นี่จะใส่หลายเด้อ
นี่นี่ครับ
อืม
เอาเอาเอาเนี่ย มักมักอย่างเขาเนี่ย
บักลิ้นไหม
เออมักนี่ไม่เอออืม
นี่ครับเจ้าบักลิ้นไหมของผมครับเนี่ย
อืม
มาครับมากินน้ำกันครับ
โอ้ยหมอนั่นไม่ได้เป็นล้านอยู่
ฮะ
ดีแล้วเนาะ
ดีแล้วเนาะมา
มนต์พระน่ะเนาะ
เสียตังค์
เพราะว่าไปอบรมยูทูบมาแล้วยูทูบเบอร์นี่เขาจะขึ้นยูทูบเบอร์
อืม
แต่แต่เขาเปิด
มาครับเนี่ยจำจุ
ตักให้เรายังไงเนี่ยใช่ป่ะ
อืม
เนี่ยเนี่ยตักไปกินเนี่ย
ตามไปกินเด้อครับมาตามไปกินเด้อ จะมาทราบผม
เจ้าเลี้ยวเจ้าเจ้าเจ้าไปครัวหลายครัวเพราะเจ้าของกินนั่น
ผมอยู่ผู้เดียวจะมาทราบผม
ปวดร้าวอะไร
แม่นบ่
มันจะบ่ได้กิน
ผู้ใดกินเนื้อเยอะมานี่นะ
นั่นเห็นไหม
ไปประชุม
บ่ต้องแวะมานี่เลยบ่มีเด็กน้อย
ประชุมอยู่ขอนแก่น
<laughs> เอาบ่ต้องแวะมาบ่มีเด็กน้อยเนาะ
จะไรจะล่ะ
ผู้เฒ่า
เขาท่าบ่ เขาท่าของว่านหรือบ่
บ่เราคือบ่บ่
ว่างไงเนี่ยก้มหน้าจะฟังเออนั่นเออ
ใช่
คนมันมีแขวมากินเนี่ยครับ
ไปคือ
คนมันมีแขวมากินเนี่ยนี่ตับครับโอ้ตับ
หมดแล้วเนาะเด็กน้อยจับเมานี่จับมือเด็กน้อย
ยินข่าวว่าค่ะน่ะ
มา
พอมีสัมพันธ์
ห่วยที่ว่าแบบนี้
เจ้าด่าผู้ที่พาเขา
เดี๋ยวมันท้องก็เลย
เรื่องพัน
มาทำงานเนี่ยงาน
ลืม
อืม มาครับพี่น้องบักลิ้นฟ้า
บอกสื่อสารยังว่าเป็นน้ำหมด
มันทอนแล้วสิลืม
อันนี้เออนั่นแหละคันธนา
พี่ดำได้เจอแล้ว
คันธนาครับโอ้เหือแตก มันนี่เป็นตลาดบ่มี บักมะละ
ตับลาบ
อาจจะมีเพียงกวนในจังหน่อยด้วยครับเพราะว่ามื้อนี้ พักเที่ยงแล้วไม่กินข้าว
วันนี้มันเลขออกแล้วไม่ต้องถามเลขนะ
เด้อเขา โอ้ตับไหม สดๆเลยครับดินเดือดๆอยู่ หัวจอกจากเขียงแล้วก็มาเนี่ย
มากินในมากินในยูทูบกับหัวละล้านเนี่ยเสือทุกคนนี่สิแหละ
ซอยจุ อันนี้แก้วบี แก้วบี
เดี๋ยวเรา
แก้วบีผมตายเบ้าเลี้ยงเนี่ย เนี่ยผมตายเบ้าเลี้ยง
แต่ผมกินรถกันนะ
อยากแซ่บหลายใส่ผงชูรสได้หลายโอ้ยแต่ว่าผงชูรส ผงนัว
บอกเขามาสอบ
อืม
ที่แต่ล้างงาน
หมู่บ้านนี่ ลาบทุก
ให้เขาพี่บ้านมางานเรียบร้อยแล้ว
เห็นไรสดบ่เบิ่งก่อน
หมู่บ้านลาบทุกก็เลยบ่ นี่ปานใด
พี่บ้านแล้วมาหาโอ้
มื้อนี้พอดี เพิ่นว่าเนี่ยขาตอนประมาณสิบเอ็ดโมง
เอาเขา
เพิ่นเลยไปซื้อเนื้อมาใหม่ๆสดๆแดงๆจังครับ
นี่เหมือนไหม
บ่ได้ปรุงแต่งกับเนื้อสดๆแล้วครับแดงจึงครึ่ง
เขาว่าสิขาตอนหาโมง
ประมาณสิบโมงกว่าๆมันขาดแล้วก็ออกเที่ยงพอดี
เนี่ย
โอ้ยถ้าคนเฮ็ดอยู่หมูน้ำบักนาวนั่นน่ะ
<coughs> ตามหาเจ้าหาพริกบ่มี
ก้อยมัน
ก็ไม่ลูกโดด
เอาแต่ดีก็มีมีมีหลาลีโอเสือไปกินก้อย
ซื้อร้อยหกสิบ
เสือมากินก้อยแล้วครับ
แปดร้อยสี่สิบ
มากินเนื้อ เอานอนหรอ
อ้าว
นอนนอนเล่นก้อย
เรียน
อันนี้มีไอ้ชายเพิ่นมานั่งนำ เนี่ยเพิ่นจับจั่วว้าวโอ้ยแขวบ่มีแน่นอน แขวบ่มีแต่ว่ากินควายดีดีเลียเลียเลือดมันว่า อันนี้อันนี้ควายครับอันนี้ควาย
เอาไม่ยอมเลย
ไม่ลอง
ย่างไปยังเถอะ โอ้มองหาเขาเขา
นั่งเดี๋ยว
ผู้ผู้จับกองหาเขามันบ่เข้า
เนี่ย
นี่ก็
ไปแล้ว
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว มองหาเขา
ล้าง
เกิดบ่ทัน
ไป
ลูกโดดเกิดบ่ทัน
มานั่งเพียงหัวหน้า
ลูกโดดเกิดบ่ทัน
นั่งจำจุเห็นไหม นั่งจำจุ
ครับ
อันนี้หัวหน้าครับผู้ดูแลความดีความชอบแต่ว่ามักก้อย ปีนี้กันผมได้สองกันผมจะซื้อเนี่ยให้โลนึง ถ้ากันบ่ได้ก็ กินกับเจียวคือเขา จำจุเขาต้องกินทั้งสี่ คุยแก้วปั๊บ เนี่ย
โอ้ร้านผมไปแล้วเลือดร้อยอ่องรองหมดแล้วมันแซ่บครับโอ้กินเลือดครับของลุงเลือด
โอ้ ยังหัวต้องมาแปด
เอาไป
ด้านหน้าแก
โอ้เขากระติดเมือง
เฮ้ยแต่ว่าของผู้ใดที่สะดวกที่เขาย่างดีไปเลยพระวลิตจะ
เขามันถึงถึงตัวมัน
กี่ไม้ก็ได้นะ กี่ได้อยู่กับพันกับพอเห็น
อืมเศร้าอะไรก็ไม่เศร้าเจียวมันต้องแซ่บไปนะ
<laughs> เขาก็โอ้เบายังยังแล้ว เขาก็เบาแล้วครับเขาไปแล้ว
ซื้อของมาสี่สิบบาทเบิดแล้ว
โดนโดนกินเท่านึง เขาท่า นี่ได้บังลิ้นฟ้าของผม แต่บังลิ้นฟ้าเพราะผมว่าไม่บังลิ้นฟ้า
อืม ครับ ห่วย
วัน
เมื่อแรงฝนตกแห้งวันนี้ก็จะไปใส่กบตัวใส่เบ็ดกบตัวเบ็ดปลานะคือหยอกหลายแต่แต่กินก้อยไปก่อนมันเนี่ยอืมแม่นแม่น
งาน เดี๋ยวกัน หัวหน้าแม่นได้กบมาสิมาปนสู่พี่น้องกินหรือว่ามาออม
อืม
ออมกบ
กบครับออมแบบบ้านๆเฮานะครับ
ออมกบครับ งานออมใส่ผักไทยเนี่ย
โอ้ ยมันนี่ต้มกบใส่นั่นทั้งแต่ผักขะแยงครับผักขะแยงกำลังงามนะครับอยู่ทุ่งนาอ่าอยู่สวนนะครับอืม
ผักกระยาง งานครับ เดี๋ยวมืออื่นหรือวันเสาร์ผมสิไปรอตรงหน้า เก็บผักกระยางให้เบิ่งผักกระยางอยู่หน้าผมหลายงามนี่
เอาอีกจากกองเด้อครับ โอ้มันทรงแสบมันนะ อือหือ
ครับกินไปกินมาก็เริ่มเยี่ยมแล้ว ครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมนายกระเด็นครับคนมักเลาะ พาพี่น้องมากินซอยจุแล้วก็ก้อยเนื้อ กะอิ่มพอดี กินหลายบ่ได้ กินหลายมันอืดผู้ใดกินเนื้อหลายพอดีมันอืด เอาไว้คลิปหน้าครับที่พาพี่น้องไปกินหยังหรือว่าไปเลาะหมองใดก็คอยติดตามชม ฝาก กดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อคลิปหน้าเฮาสิไปไสหรือว่าไป หม่องใดนั่น ขอให้ท่านติดตามครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีสุภูทุกคนครับ
ครับ